เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถาดเลยนะคะพี่น้องค่ะ ไว้เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อืมวันนี้ยาหมักไก่อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องค่ะขาดอย่างเดียวค่ะส้มตำ มาเป็นเปียงๆนะคะพี่น้องค่ะ อ่ะรามิน คุณครับก่อนวันนี้ยาก็ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ตรงนี้ยาก็เช็ดถูเสร็จแล้วนะคะรองเท้าก็เช็ดเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปัดฝุ่นกวาดบ้านค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ น้องอาตุกก็นั่งกินข้าว ดูทีวีไปด้วยนะคะ อีกหน่อยยาก็ทำกับข้าวค่ะพี่น้องค่ะ รามินก็กินข้าวนะคะ แต่ไม่ได้ใส่เสื้อ เดี๋ยวยาจะรีดผ้าก่อนค่ะพี่น้องค่อยทำกับข้าว บรรยากาศที่บ้านรัสเซียช่องอีสานรัสเซียก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะเช้านี้ Это?
Это потому что это
เฮ้ย
Судан.
โอ้พงกระรอกเหรอลูกพงกระรอกอืม
Да.
อาศิวาเด้อ Это
Куска.
Кошка
Да.
кошка
Это
кошка แปลว่าแมวนะคะอืม
бабушка. А это большой кошка.
Собака แปลว่าหมา
Это маленький кошка. Это маленькая кошка тоже хочу.
ดา ครับ โอ้ so cute
Да.
กสิวา
Да еще.
อิชนะอิชรับ โอ้อิชรับ
Нам ему дом.
ไอ้มึงนะ โอ้
Ему лагли.
ลากได้ติ
Да.
Это
Бабушка, а это кошка,
бабушка แปลว่าคุณย่านะคะ бабушка คุณย่า
это тоже кошка, а это тоже кошка.
Кошка แปลว่าแม
Ну-ка, мяу, мяу, мяу.
ว เมียวหมาเมียวหมามุยมุยเด้อ <laughs> มุยมุยอืมโอ้ตี
Это нужно кошка.
Это какой цвет?
Это красный, а это тоже красный, а это, это желтый.
อ่ะ อ่า อ่าฮะ красный สีแดง แม่ถามว่าสีอะไร
Это желтый, желтый.
Желтый สีดำ
Прямо смотри. Ногами.
Это и
У,
оранжевый orange นะ สีส้ม оранжевый Давай покажи.
Вау, смотри.
Вау, это
Остальные вот это сейчас.
เสียงดังๆ
Не, не всегда.
มีเสียงดังดิน้องบอกไม่ต้อง เสียงดัง
Да, так ламкан.
โอ้ซาลาเวกรำคาญ น้องบอกว่าคนรำคาญ
И сейчас.
<laughs>
И вот так.
อืม
Сейчас вот это.
ที่จริงน้องอายค่ะ น้องบอกว่าชาลาเวกรำคาญ
Сейчас ну вот это сейчас.
อืม
Куда?
อืม
Что? Куда приехать?
อ่า садик покажи сити сити นะ
Да.
Это
Да.
Вау, ты молодец.
Ой, смотри.
Вау.
Ты хочу купил, во.
Это да, потом, да, завтра купил.
Ты со мной, бо?
Да, со мной. Ты хорошо, да?
Да, сами петля, да?
อืม อ๋อเพิ่นว่าโรงเรียนปิดแล้ว
Ты как пиу,
อื
да?
ม завтра โรงเรียนปิดลูก Завтра วันเสาร์ลูก
Сата пай клента дака мибо
พรุ่งนี้วัน เสาร์ завтра แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ
мумида,
อื
ты бо.
มบ่มี
Дайсо.
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
Молодец.
เออไดโซเบิง
Давай, давай, давай.
น่าเนวกับ
น้องบอกมาดูอีกครั้ง Давай, давай, давай. อืม
О, смотри, там еще одна написано.
อือฮะ Это Flower по-русски.
Да, ты хочу, бо.
Flower по-русски это
Цветочек.
ฮะ
Цветочек.
Цветочек
Да.
<laughs> พี่น้องคะ
Мама, смотри.
น้องเก่งมากเลยค่ะ แต่แม่คุณแม่ไม่เก่งนะคะอืมฮะ
Мама, смотри. Мама, so cute, бо.
Да, so cute. Это so cute.
Это тоже кошка.
อือหือ Кошка.
Это
โอ้อืม อัตตาสดิกมีปะ
Да, ми.
มีติอืมว้าว хорошо да красиво สวยมากๆเลยอืม
Смотри там.
เห็น so cute เห็นบ้างเนี่ยพอต่อ so cute เห็นไหมครับ
Ма, смотри.
โอ้ดี
Ладно.
ด่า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 บ่ต้องเข้าไปใกล้ลูกเดี๋ยวสายตาบ่ดีลูก
Ему лобу.
กลัวมามากลัวเราจะกลัวปะ
Да.
โอ้จะกลัวแต่ลูก
Гибо.
เนียดน้องบอกว่าวิ่งไหมบ่ต้องบิกี้ลูกบ่ต้องแลนบ่ต้องวิ่ง
Bukule, daga nosin male, daga silangala, daga male da.
เอ อโนชีตอนกลางคืนนะคะพี่น้อง
Dan khasupay.
โอ้นี่ก็ชูไปแต่ลูกเอา bye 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 กัน bye bye
Bye bye.
bye bye คาเมล่ะ bye bye คาเมล่ะ bye bye
Bye bye, camera.
bye bye นี่สีผมได้เฮ้ยดิดิอ่ามาลาเจียนไม่ so cute จะว่าลูกผู้ใดเนี่ยแม่รักอาตุดะอาตุรักแม่ปะ
Смотри. Да.
รักอืมไปสิบ่ะขอบคุณ ครับ
Ему это мама.
อืมอาตมามาอันนี้มามาเหมือนเขาบอก
So cute.
so cute อืม
Посмотри.
อืม <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะหยิกแก้มอ่าหยิกแก้มให้นะคะ พี่น้องคะอืมอืมอืมอุ้ยค่อนเขียวพี่น้องพี่น้องคะคนละสีเลยเป็นบ่คะพี่น้อง <laughs> คนละสีกับคุณแม่เลยนะคะ
Ой,
อืมคนละสีแต่ใจก็เป็นคนไทยนะครับ
О, смотри.
ยาก็จะสอนให้ลูกเป็นคนเรียบร้อย
А смотри. А смотри.
พูดเพราะๆนะหืมเรียกกับลูก ครับ
Да,
โอ้
Книжка.
อืมรักแม่ฝนไหม
Все, мы посчитали.
อืม
А еще раз эта книжка, а потом я все. Говорю, хорошо?
Да, хорошо. Хоп! <laughs> Еще, еще. Еще, еще. Хоп! <laughs> Хоп! Хоп! เก่งเก่ง Хоп! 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 เก่งนะวะลูกเก่งโอ้ so cute นะ
Да.
อืมอาตุน่ารักนะ
Смотри.
ฮัลโหลโอ้น่ะน่ะ ใส่ดีๆ
Хон.
ฮ้อน
Потом еще сай. Завтра утро это сай.
เออเขาบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยใส่นะคะ พี่น้อง น้องบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยใส่ อืม
Белый.
เดี๋ยวดิอ่ะแม่นะคะฮ้อน ร้อนมันนะเป็นว่าร้อนเอาไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานรัสเซียอีกตามเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็พบเจอกับน้องอาตุตนะคะ และก็คุณแม่ครับผม <laughs> ค่ะ พี่น้องเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่รัสเซียอากาศหนาวเช่นเคยค่ะ พี่น้องค่ะยังมีหิมะเหมือนเดิมนะคะ ค่ะวันนี้ยาก็มีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็คือกะเพราเนื้อใส่ถั่วนะคะ แล้วก็จะมีไข่ดาว มีตำมะละกอ ส้มตำมะละกอด้วยนะคะ แล้วก็มีไก่บาร์บีคิวของน้องอาตุนนะคะ ค่ะพี่น้องคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานรัสเซียด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะไปทำกับข้าวกันเลยค่ะพี่น้องคะโอ้พ่อเราจะลุกปะหัน ค่ะพี่น้องตอนนี้ยาก็กำลังจะหุงข้าวนะคะกำลังร้อนได้ที่เลยค่ะ วันนี้ยาหุงข้าวใส่เนยแล้วก็หัวหอมนะคะ อย่างแรกยาก็จะล้างเนื้อไก่นะคะปีกไก่ด้วยเกลือนะคะพี่น้องคะ ล้างปีกไก่ด้วยเกลือนะคะ ครับผม เล่นนาทีใจ มาค่ะพี่น้องคะมาตำกระเทียม กับน้องอาตุนะคะอาตุจะช่วยคุณแม่หมักไก่นะคะพี่น้องคะ อุ้ย ออกไปหมดแล้ว มาค่ะพี่น้องมาช่วยน้องอาตุหมักไก่นะคะ วันนี้น้องอาตุจะช่วยคุณแม่หมักไก่นะคะแล้วเอาซ่อนนะลูกเอาซ่อน ซ่อน ซ่อนหมักไก่ก็จะมี ใส่ซอส ซอส อยอ่ะ ซอสหอย ซอสหอย
Yeah.
เสียบ อ่าแล้วก็ใส่ ซอสเอ่อ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่เกลือครับรสดีกระเสียบแล้วลูกรสดี พอแล้วพอแล้วบริษัทท่านได้สุกลูก
Мама, сейчас это.
อันนี้ใส่น้ำมันน้ำมันไหมสิ น้ำมัน
Это много. Я хочу сам.
นี่
Сам.
พอแล้วว่าตาลูกเอ๊ะกาค่ะ
Это
พอแล้วเออพอแล้ว อ่ะ เอากระเทียมใส่ไป ค่ะตอนนี้เราก็
Я хочу.
เดี๋ยวปัดตอนนะเดี๋ยวทำไมเอานะค่ะตอนนี้เราก็ใส่ซอสลงไปแล้วนะคะก็มีซอสหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ผงปรุงรสรสดีนะคะแล้วก็เกลือนะคะพี่น้องค่ะมาค่ะมาหมักกัน เอาลูกตำกระเทียมก็ลูกตำกระเทียมใส่กันลูก โอ้หอมครับ หอม หอม เอาเอา
Море, море.
เออเลือดออกใกล้เลือดออกสิลูก น้องอาจจะบอกใกล้เลือดออกพี่น้องคะ นี่แขนเสียนะเออเออ เออเอาเอาเอา คนหน่อยอยากเฮ็ดซอยเนาะค่ะพี่น้อง เอาเพิ่นอยากเฮ็ดเอา ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ยาหมักไก่กับน้องอาตุสเสร็จแล้วนะคะ ยาก็จะจับเรียงนะคะ เพื่อไปใส่ ตู้อบนะคะพี่น้อง ที่เป็นสีแดงๆก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยไปอีกค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะตอนนี้เราก็ไปใส่ตู้อบเลยนะคะพี่น้องคะสีสันน่าทานไหมคะ ตอนนี้ยาก็เปิดไฟนะคะ ก็ เปิดไฟบนล่างนะคะร้อยแปดสิบนะคะพี่น้องคะใส่เข้าไปเลยค่ะ รออีกประมาณเอ่อสี่สิบห้านาทีนะคะ เจ๊สวัสดีครับ น่ะน่ะน่ะ โน่ เนอะ ใครเก่งยกมือขึ้น ใครเก่งยกมือขึ้น เอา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 ใครเก่งยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสูง เย้ ครับผม มาค่ะ เรามาผัดเนื้อใส่ ถั่วนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ แล้วก็มีพริกหวานนะคะ พี่น้องคะ เป็นผัดเนื้อธรรมดานะคะ ก็เหมือนผัดกะเพรานะคะ แค่ไม่มีแค่เอ่อแค่ไม่มีกะเพราแค่นั้นนะคะ พี่น้องคะ มาค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปผัดนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ใส่หัวหอมนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ ค่ะ ซอสหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ ใส่เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำปลาลงไปอีกก็ใส่ลงไปนะคะ แต่ยายขอใส่แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องอาตุกก็กินด้วยนะคะ ยายจะไม่ทำรสจัดนะคะ เริ่มร้อนได้ที่แล้วค่ะพี่น้องคะ ยายก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ นิดนึงนะคะ ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวก็สุกแล้ว กะเพราก็สุกแล้วนะคะ ก็เหลือไข่ดาวนะคะ พี่น้องคะ มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถาดเลยนะคะ พี่น้องคะ ไว้เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ ผัดเนื้อใส่ถั่วนะคะ คล้ายๆผัดกะเพรานิดนึงนะคะ พี่น้องคะ น่าอร่อยไหมคะ มาค่ะ มาทานข้าวกับช่องอีสานรัสเซียนะคะ เดี๋ยวยายจะทำไข่ดาวนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็จะทำพริกน้ำปลาด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ เรามาทอดไข่ดาวกันค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ยายจะไม่ทอดทีละฟองนะคะ ยายจะ สีสันน่าทานไหมคะพี่น้องคะ ไหนสุกยัง อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องคะ <laughs> ยากับรามินจะกินไข่ดาวสุกมากเลยนะคะ บางคนก็ชอบแบบ มะตูมใช่ไหมคะพี่น้องคะ เสิร์ฟใส่จานเลยค่ะพี่น้องคะเห็นไหมคะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะไก่น้องอาทิตย์ก็สุกแล้วนะคะพี่น้องคะ ใส่จานให้น้องอาทิตย์เลยค่ะ โอ้ได้กินข้าวแล้ววันนี้ ได้กินข้าวแล้ว วันนี้ทำเมนูง่ายๆนะคะพี่น้องคะไม่ถึงชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะคะ หมักไก่ ทำผัดกะเพรา ข้าวก็หุงเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนมากที่รัสเซียจะไม่หุงข้าวใส่หม้อนะคะพี่น้องคะจะหุงใส่กระทะแบบนี้นะคะ โอ้ แต่ป้าปากินเขาแล้วบอกป้าปากินเขาแล้วพี่กี้พี่กี้ป้าปากินเขามันหัวนะลูกนะ อร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้องคะอืมวันนี้ยาหมักไก่อร่อย แซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องค่ะขาดอย่างเดียวค่ะส้มตำ ชื่อแล้วไปค่ะพี่น้องไปกินข้าวน้องอาต้นหิวข้าวแล้วค่ะ นะคะ ยาก็เลยต้องตำส้มตำนะคะแบบกระทันหันมากเลยค่ะ อืม เอาเยอะๆเทใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมาเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะเสิร์ฟค่ะ มะนาวมาเป็นเปียงๆนะคะพี่น้องค่ะ อ่ะรามิน คุณครับก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมาค่ะมากินข้าวกับช่องอีสานรัสเซียนะคะ ค่ะวันนี้ช่องอีสานรัสเซียก็ได้เป็นกะเพรานะคะเป็นเนื้อผัด เหมือนกะเพรานะคะใส่ ถั่วแล้วก็แครอทนะคะพี่น้องคะแล้วก็มี ส้มตำด้วยนะคะพี่น้องคะ อ่ะส้มตำมาตัวนี้อ่ะ แล้วก็มีไข่ดาวนะคะพี่น้องค่ะมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ อืมแล้วตุ๊ดเอ็นพี่น้องกินก่อนนะมากินข้าวมาเห็นแล้ว
ไม่กินข้าว
มากินข้าว <laughs> รามินบอก
ทำไมเขาจะใช้
ขอ อ่าพระชูชัย รามินบอกว่าอยากกินส้มตำนะคะพี่น้อง
Мгм.
Это
คะ มาแม่ปอนให้มาลูกมามือสกปรกแล้วลูก มือเป็นอันเปื่อนใกล้แล้วเนาะค่ะพี่น้องหอนลูก
Ой.
<laughs> อาตุนบอกว่าหอนนะคะพี่น้องค่ะ มามามากินไหนพี่น้องเบิ่งแน่ แซ่บๆอืม
Совсем. Мама,
ครับผม อืมพี่เวียดนี่นะลูก
Привет.
เออ มาค่ะคำแรกค่ะพี่น้องคะ แซ่บปะมึงเนาะ
Чеснок.
อืมซื้อว่ายังแซ่บปะ
Да.
อืมน้ำมีมาสมตำมือนี่แซ่บ อืมมะเขือ I love you อ่ะ I love you <laughs> so much อืม
Когда начинаешь болеть, надо попробовать все-таки вот так вот взять и...
อืม
Два, три.
แค่นี้ลูก กระดูกเส้นนี้ ขากลางเส้นนี้ลูกโอ้กินข้าวก่อน อ๋อกินข้าวก่อนนี่เยอะ พี่เก่งเหรอ
Да.
กูดิซาแซ่บปะลูก กุสนะ อืมอย่าไม่รอแล้วหรอก เอามาอีกแล้ว บัว มามาแล้ว
Ой, прошибать начинает же, а. Многовато взял. Да.
<laughs> แล้วมินแล้วมินยำถือต้นหมกพริกเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มีไก่บาร์บีคิวพร้อมเนาะค่ะของน้องอาตุด
Не барбекю.
อืมไก่บาร์บีคิว บาร์บีคิวเลยลูก
Барбекю.
อืม
Нет, это сюда.
อืมอันนี้แม่ก็ได้เอา อืมไปดูไก่ให้แม่ก็ได้
Второй перец.
Да.
นะไปสิบ้า
Это земли.
อ่านี่อาจารย์โอ้ไปสิบ้าไปสิบ้าอ่าจะกินเนื้อได้จะกินอันนี้ได้ อ่ะลูกอ่ะ กินหลายๆดูกินหลายๆแซ่บๆเลยดูเด้อ
Да.
โอ้กินข้าวมาจานเลยเพิ่นกินก้อนแม่เนาะค่ะพี่น้อง มาได้อค่ะลุงป้าน้าอา คุณตาคุณยายคุณป้านะคะมากินข้าวน้ำน้องอาตุนเนาะค่ะ อืม ข้าวอย่างนี้กระดูก
Надо кушать побольше вот острого. Почему? Чтобы не было всякой простуды, гриппа, того же омикрона, в конце концов. Вот это всего, чтобы не было, надо острое кушать почаще.
อืม
Вот человек, который очень часто кушает. Буквально за два года ни разу она не заболела. А я вот очень часто болею, потому что я мало кушаю острое.
ใส่นี่ที่สนองด้วยกินกระเทียมหลายๆน้ำมิ่งกันรู้สึกว่าจะเป็นหวัดเนาะค่ะก็เลยว่าให้กินกระเทียมหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ พี่น้องคะตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ ส้มตำก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวก็หมดไข่ก็เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะ ค่ะพี่น้องคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานรัสเซียด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับนี่
Всем спасибо за просмотр.
อ่าฮะ
Надеюсь, конечно, что вы его просмотрели.